ปึ๊บเนี่ยชาวเน็ตนี่ดูนะครับตัดทรง ผมมาคิดแบบทรงผมซึ่งผมก็ไม่เคยเห็นสักทีหรอก อันนี้ผมก็จะทำให้คนเขารู้ไว้ว่าอันนี้เป็นคนเลี้ยงควายเลี้ยงวัวคนเลี้ยงควายคนเลี้ยงวัวคุณแม่คงกลัวว่าจะไปไม่รอดนั่นแหละ แต่ผมจะตัดให้เป็นทรงไอ้แหงมนะครับ ดูนะครับ ทรงไอ้แหงมจะไปลอยกระทง ให้ดูก็ชัดๆเลยนะครับ ทรงไอ้แหงมเนี่ยผมจะออกแบบสองข้างให้มีหัวแหงมอยู่อย่างนี้สองข้าง นะครับชื่อทรงไอ้แหงม ดูนะครับ คนนี้เขาจะตัดแล้วเขาจะไปเล่น ในงานลอยกระทงงานออกพรรษาเนี่ยแหละครับจะออก เลี้ยงควายเลี้ยงวัวเนี่ยนะครับแล้วก็จะไปออกงานออกพรรษาเนี่ย ครับวันพระที่จะถึงนี่จะไปซ้อมงานก่อน ครับ แล้วก็มีทรงไอ้แหงม เขาเรียกทรงไอ้แหงม ชื่อทรง วัฒนธรรมเต้นรำวงงานลอยกระทง นี่ครับ นี่ครับแหงมเขาจะไว้อย่างนี้ เขาจะเอาไว้สามแหงม ครับทรงไอ้แหงมนี่มันตัดยากนะนี่ดูนะครับ คือ นี่ทรงไอ้แหงม ทรงไอ้แหงมเนี่ยไม่เกี่ยวกับไอ้โปยนะนี่แหงมหนึ่ง แล้วตรงหลังนี่จะมีอีกแหงมหนึ่ง ครับชาวเน็ตก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ช่างอ้อนด้วยนักออกแบบทรงผมระดับภาคตะวันออกเฉียงเหนือเนี่ยแหละ ครับ ให้ดูเลยนะครับเนี่ยทรงไอ้แหงมมันจะมีแหงมอยู่สองข้าง นี่ คือคนที่ไว้ผมแหงมเนี่ยเขาจะเอาไว้เป็นวัฒนธรรมรุ่นเก่า จะเอาไว้กี่แหงมก็ได้นะครับ ทรงไอ้จุกไอ้แหงมไอ้แกะนี่แหละครับอันเดียวกัน ทรงไอ้แหงมเนี่ยมันจะมีสามจุก ให้ชาวเน็ตนี่ดูไว้ว่าทรงไอ้แหงมมันจะไม่เหมือนทรงธรรมดาหรอกครับ ส่วนใหญ่1 ล้านคนก็จะมีคนมาตัดคนหนึ่ง1 ล้านคนจะมีคนมาตัดอยู่คนหนึ่ง ครับ เขาจะไปเล่นงานลอยกระทง ทีนี้ไอ้งานลอยกระทงนี่ก็ต้องเป็นตัวตลกหรือว่าเป็นตัวโปกฮาไปอย่างนั้นแหละครับ ลำวงมาลงมาเซ็งร้องเป็นเพลงมาเมียมาแม่นั่นแหละครับ เพลงสมัยก่อนเขาเล่นกันเพลงฉ่อยเพลงฉ่อย ลำวงมาลงมาเซ็งร้องเป็นเพลงมาเมียมาแม่ฝนตกน้ำท่วมคันเท ฝนตกน้ำท่วมคันเทเฉียดนาหัวแป้มร้องแอบแอบนั่นนะครับเพลงฉ่อยเขาเรียกเพลงฉ่อยสมัยก่อน นี่ครับเขาจะทำอย่างนี้แหละครับ ให้ดูนะครับนี่ ผมจะให้ดูข้างหลังอีกแหงมหนึ่ง ให้ดูชัดๆเลยนะครับ หลังมันจะ ไอ้ด้านหลังมันจะมีแหงมอยู่3แหงมผมแหงมเนี่ยจะเอาไว้กี่แหงมก็ได้นะครับ นี่ ครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยเพราะว่าเป็นทรงของช่างอ้อนครับออกแบบให้เป็นทรงไอ้แหงม ครับ ถ้าไอ้จุกเนี่ยจะมีตรงกลาง ถ้าไอ้แหงมเนี่ยจะมีออก2แง่ม3แง่มภาษาไทย เขาเรียกว่าตัดผมครับตัดผมทำไมถึงต้องตัดผมผมมันคันผมมันแตกปลายผมมันยากไร้ผมมันคนกระจอกผมมันคนบ้านนอกผม ตัดผมครับตัดผมตัดผมครับตัดผม เขามันไฮโซผมมันโปโลเล่นแต่ไฮโลโปปั่นบ้านนอกคอกนาขี้กระทาหมาหลงบ้านทรงหมาแหงนจะเล่นแจนพินแคนบ้านนาปราประเจ้านะคลุกเคล้าโคลนต้มถมมาทับถมผมคนอีสานผมคนบ้านๆว่าสั้นจริงใจ ตัดผมครับตัดผม ตัดผมครับตัดผมผมคนเลี้ยงควายผมคนเลี้ยงวัวคุณแม่คงกลัวว่าจะไปไม่รอดความรักมืดบอดเด็ดยอดผักกินนี่สินพอตัวแม่คุณคงกลัวไม่ชั่วเงินทองแม่คุณขอร้องแม่คุณไม่ปลื้มต้องหยิบยืมเงินธ.ก.ส. ตัดผมครับตัดผม ตัดผมครับตัดผมมันเจ็บจี๊ดจี๊ดถ้าคุณตัดผมโลกใบกลมกลมมาโถมมาทาถ้าคุณมาเทถ้าคุณมาทิ้งถ้าคุณมาวิ่งถ้าคุณมาลา ตัดผมครับตัดผมตัดผมครับตัดผมตัดผมครับตัดผม ตัดผมครับตัดผมตัดผมครับตัดผมนี่แหละครับคือเพลงของช่างอ้อนนะครับ ขอบคุณมากนะครับ ทรงไอ้แหงม ดูนะครับผมให้ดูชัดๆเลย หนึ่งแหงม สองแหงม แล้วก็สามแหงม แล้วก็สี่แหงม ห้าแหงมหกแหงม ก็แล้วแต่นะครับ เพราะช่างอ้อนก็ช่วย ให้กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ นี่ครับผมจะทำให้ดูอย่างชัดๆเลย ทีนี้เราก็ ในหนึ่งแหงมเนี่ยเราก็จะทำอย่างนี้ให้มันเป็นอย่างนี้ นี่ครับหนึ่งแหงม สองแหงม แล้วก็สามแหงม แล้วก็สี่แหงม สี่แหงมนี่ต้องห้าแหงมมีห้าแหงมห้าแหงมนี่ถ้าไม่แหงมมันก็ไม่แหงมนะครับ ครับผมให้ดูชัดๆเลยนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูชัดๆอีกรอบหนึ่งทรงไอ้แหงมมันจะเป็นอย่างนี้แหละครับ ครับ ให้ดูชัดๆเลยนะครับ ครับนี่หนึ่งแหงม เห็นไหมครับ เราก็ถักเปียได้ ถ้าภาษาฝรั่งเขาเรียก dreadlock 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 นะครับเนี่ย ถ้าภาษาไทยเขาเรียกไอ้แหงม ครับ ให้ดูชัดๆเลยนะครับ ช่างอ้อนขอถ่ายรูปคู่ด้วยนะครับเพื่อจะเป็นที่ระลึกของลูกของหลานนะครับนี่ดูทั้งสองคนเลยนะครับ ครับช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ช่างอ้อนด้วยนะครับ ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับติดตามชมในภายภาคหน้านะครับขอบคุณมากครับ